สวัสดีนักอ่านทุกท่าน วันนี้เราจะมาอ่านเรื่อง Washington DC แนะนำให้อ่านคำศัพท์ก่อนเริ่ม หรือว่าดูคำศัพท์ไปพร้อมๆกัน ซึ่งคำศัพท์จะอยู่ใต้คลิปนี้ ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปลุยกันเลย We can go on a trip to this big city, Washington DC. We พวกเรา can สามารถ go on a trip แปลว่าออกเดินทางหรือไปเที่ยว ที่ city ที่เมือง big ขนาดใหญ่ this แห่งนี้ ซึ่งมีชื่อว่าอะไร Washington DC. ประโยคนี้ We can go on a trip to this big city, Washington DC. หลายคนอาจจะงงว่าไอ้ Washington DC เนี่ยคือเมืองอะไร จะขออธิบายในเชิงประวัติศาสตร์ หรือว่าความเป็นมาสักนิดนึง Washington DC เป็นเมืองหลวงของสหรัฐอเมริกาที่ก่อตั้งขึ้นภายหลังจากการปฏิวัติอเมริกา โดยมีท่าน George Washington เป็นประธานาธิบดีคนแรก Washington DC เนี่ย โดยตัวย่อ DC ย่อมาจากคำว่า District of Columbia ซึ่งเป็นเขตปกครองพิเศษโคลัมเบีย และคำว่าโคลัมเบียก็มาจากชื่อโคลัมบัส ซึ่งเป็นผู้ค้นพบทวีปอเมริกาอย่างเป็นทางการ ซึ่ง Washington DC เนี่ยมีเขตติดต่อกับรัฐเวอร์จิเนียและก็รัฐแมริแลนด์ เพราะว่าเป็นผืนดินที่บริจาคโดยรัฐแมริแลนด์และก็รัฐเวอร์จิเนีย เพื่อเป็น District of Columbia ที่ถือว่าไม่ขึ้นอยู่ในเขตของรัฐใด ๆ และนี่คือเรื่องราวโดยย่อของ Washington DC เราไปต่อกันเลย Here is the spot on the map. Here นี่คืออะไร spot แปลว่าตำแหน่งหรือว่าสถานที่ on the map บนอะไร the map บนแผนที่ Here is the spot on the map. นี่คือตำแหน่งบนอะไร บนแผนที่ We can take the subway train around the city. พวกเราสามารถอะไร take the subway train แปลว่า ขึ้นรถไฟใต้ดิน around the city ไปรอบๆอะไร city ไปรอบๆตัวเมือง We will go from place to place. พวกเราจะเดินทางจากที่หนึ่ง to place ไปยังอีกที่หนึ่งนะคำว่า Go from place to place แปลว่าเดินทางจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง We will walk from the subway to see many things. พวกเราจะ walk เดิน from the subway จากรถไฟใต้ดิน to see เพื่อที่จะไปดู ดูอะไรเอ่ย Many things แปลว่าสิ่งต่างๆ things สิ่งหรือว่าสถานที่ต่างๆ many มากมาย Here we can sit and talk. Here ตรงนี้หรือว่าที่นี่ พวกเรา can สามารถ sit and talk แปลว่านั่งคุยกัน Here we can sit and talk. ที่นี่พวกเราสามารถนั่งคุยกัน Look at this tall tower. Look at แปลว่าดูที่ ดูที่อะไร Tower ป้อมปราการ หรือว่าหอคอย Tall สูง This หลังนี้ Look at this tall tower. มองดูที่ป้อมปราการที่สูงหลังนี้สิ What is it? มันคืออะไร It is the Washington Monument. มันคืออะไร Monument อนุสาวรีย์ Washington. It is the Washington Monument. This is a wall with lots of names. This is นี่คือ wall กำแพง with ที่มี ที่มีอะไร names lots of มากมาย This is a wall with lots of names. นี่คือกำแพงที่มีอะไร lots of names ที่มีชื่อมากมาย We can stop and put a flower here. พวกเราสามารถที่จะ stop ที่จะหยุด and และ put วาง a flower แปลว่าดอกไม้ here ไว้ตรงนี้ We can stop and put a flower here. พวกเราสามารถที่จะหยุดแล้วก็วางดอกไม้ไว้ตรงนี้ได้ สถานที่แห่งนี้ที่ผู้คนเอาดอกไม้ไปวาง มีชื่อว่า The Vietnam Veterans Memorial ซึ่งกำแพงเหล่านี้จะมีชื่อของทหารที่เสียชีวิตหรือว่าสูญหายจากสงครามเวียดนามอยู่ ต่อไป This big lawn is called the Mall. Lawn แปลว่าสนามหญ้า ขนาดใหญ่ This แห่งนี้ it's called มีชื่อว่า the Mall. We can fly kite here. พวกเรา can สามารถ fly kite เล่นว่าว here ที่นี่ได้ We will have fun. พวกเราจะสนุกสนานกัน Spring is nice in this big city. Spring แปลว่าฤดูใบไม้ผลิ Nice สวยงาม In ใน this big city เมืองใหญ่แห่งนี้ ดังนั้นประโยคนี้ Spring is nice in this big city ฤดูใบไม้ผลิเป็นอะไรที่ทำไม สวยงามในเมืองใหญ่แห่งนี้ Fall is nice in this big city. Fall แปลว่าฤดูใบไม้ร่วง ฤดูใบไม้ร่วงเป็นอะไรที่ทำไม nice เป็นอะไรที่สวยงาม in this big city ในเมืองใหญ่แห่งนี้ We will have fun. พวกเราจะสนุกสนานกัน จบเรื่อง Washington DC แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย